เอกจีเอกเอก ฮะเช้าแล้วเหรอ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องทำงาน นี่เดี๋ยวแช่อ่างเลย เดี๋ยววันนี้ต้องไปส่งพิซซ่า แปรงฟันก่อนแปรงฟันก่อน โอเคเสร็จแล้ว ต้องเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปขายพิซซ่าก่อน เดี๋ยวเปิดก่อนนี่ เดี๋ยวเรา นี่ ร้านพิซซ่าเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวขอไปซื้อของมาก่อนนะป้าแก่ชอบมาปล้นบ้านเราเลยเกินเดี๋ยวต้องไปซื้อของก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อของแล้วก็จัดร้านอีกดีกว่าปั่นก่อนปั่นก่อนเดี๋ยวต้องไปซื้อของ ร้านค้าไอศครีมเรามี มันเราก็มีแล้ว โอเคถึงแล้ว เดี๋ยวหา พิซซ่าเราก็มีแล้วโค้กก็มีแล้ว อ๋อ อะไรดีอ๋อขนมนี้ดีกว่าโอเคซื้อแค่นี้ก่อน ไปจ่ายเงินก่อนทั้งหมด เดี๋ยวแม่ค่ะคิดตังค์ให้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวคิดตังค์ให้นะคะค่ะ ทั้งหมด20 บาทค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณจ้า นี่รับเอาถุงไปเลยนะจ๊ะโอเคค่ะได้ถุงมาแล้ว เดี๋ยวไปจัดร้านดีกว่า อ้ออะไรเนี่ย <laughs> ตาแก่ชอบปล้นบ้านเราเหลือเกินเดี๋ยวต้องไปจัดร้านก่อนเอ้ยขี่จักรยานเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย ถึงแล้วโอ้ลูกค้าอะไรเนี่ย โอเคเปิดบ้าน เอาตาแก่ตาแก่อีกแล้ว เดี๋ยวขอจัดของก่อนนะนี่ใส่กัน โอเค เสร็จแล้วไปซื้อพิซซ่าดีกว่า สวัสดียินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะขอสั่งเอาพิซซ่าหน่อยค่ะแล้วก็โค้กนะคะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านั่งรอเลยนะคะค่ะ นั่งรอก่อนคุณลูกค้าจะสั่งกลับบ้านหรือว่าจะกินที่นี่คะอ๋อจะสั่งกลับบ้านค่ะได้เลยค่ะแล้วก็อย่าเอาโค้กให้นะคะ ชึบ โอเค เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะพิซซ่าอ๋อขอบคุณค่ะแต่นี้ก็โค้กนะ โอเคค่ะ ได้โค้กกับ พิซซ่ามาแล้ว เดี๋ยวจะนี่ค่ะเงินอ๋อขอบคุณค่ะโอเค นี่กลับบ้านดีกว่า ได้พิซซ่ากับโค้กยำยำยำอร่อย อยากกินไอศครีมจังเลย ไปร้านไอศครีมดีกว่า นี่ มีเหมือนกัน อ้าวหนูรับอะไรดีจ๊ะ อ๋อพอดีหนูอยากได้ไอศครีมค่ะ เอารสอะไรจ๊ะ มีรสอะไรบ้างคะ มีหลายรสเลยจ้ะ ถ้างั้นหนูขอเอารสวานิลานะคะ ได้จ้า ได้แล้ว ขอบคุณนะคะ ได้เลยจ้า โอ๊ะลืมจ่ายเงิน กี่บาทคะ 20 บาทจ้า นี่ค่ะ ขอบคุณจ้า ขอไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะไอติมอร่อยจังเลย วันนี้ขายดีมากเลย เด็กน้อยก็มีผู้ใหญ่ก็มี ขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน อาบน้ำเสร็จแล้ว ขอหวีผมก่อนแล้วกันนะ หวีเสร็จแล้ว เหนื่อยจังเลย ขอนอนก่อนแล้วกัน ตึ๊ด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 ใครโทรมาเนี่ย เฮ้ยกำลังนอนอยู่เลย ฮัลโหลค่ะ อะไรคะ อ๋อ จะสั่งกลับบ้านเหรอคะ พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาจะสั่งพิซซ่านะ เดี๋ยวเขาให้มาส่งด้วยปะหลังที่เท่าไหร่ไม่รู้ เขาสั่งพิซซ่าฉันมา คอยลงใจ เดี๋ยวเตรียมพิซซ่าก่อนแล้วกัน